วันนี้ผมมาอยู่ที่ Park Beach Condo นะครับผมเป็นคอนโดอาคารเดี่ยวจำนวน 36 ชั้น มีทั้งหมด 350 ยูนิตนะครับ ซึ่งคอนโดที่นี่ครับจะติดกับทะเลเลยนะครับผมตั้งอยู่บนซอยนาเกลือ 16 นะครับ
สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีเซ็นทรัลแล้วก็โรงพยาบาลบางละมุง แล้วก็หาดหัวหมาดนะคะ
ทำเลที่นี่บอกเลยว่ามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นโซนข้างหลังตึกคอนโดนะครับผม
ใช
ข้างห่น้าก็จะมีที่จอดรถนะครับผมแล้วก็มีรปภ.รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ยังมีที่จอดรถใต้ตึกอีกด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีซาวน่านะครับผมแล้วก็มีฟิตเนสด้วยนะครับภายในคอนโดนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นทางเดินลงมาหาดนะครับผม
อืม อืม ดูแบบเหมือนอยู่บาหลีเลยเนาะ
ใช
แบบอารมณ์มาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
่ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนอนพักผ่อนแบบชิลๆเลยครับ
อ่า
สามารถมองพระอาทิตย์ตกได้ด้วยนะครับฝั่งนี้
ใช่
ตอนเย็นๆนี่บอกเลยว่าสวยงามมากตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไปทะเลได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากครับผม
อืม
ก็คือเดินมา แค่ประมาณ 2-3 นาทีคุณก็ถึงทะเลแล้วนะครับโดยประตูนะครับผมจะเป็นประตูแบบระบบคีย์การ์ดเนาะ
อืม
เพราะว่าเนื่องจากหาดส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นแค่ของคอนโดที่นี่โดยเฉพาะเลยก็จะมีแค่คนที่นี่ที่จะสามารถเข้าออกตรงนี้ได้
คือมีความปลอดภัยสูง
ใช่
อันนี้ก็คือจะเป็นโซนล็อบบี้ของทางคอนโดนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าเพดานก็คือจะสูงมาก สูงประมาณ 10 เมตร ทำให้ดูแบบปลอดโปร่งโล่งสบาย ลมพัดก็คือแบบเย็น
โดยตัวตึกนะครับจะมีลิฟต์ทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับแล้วก็มีสำหรับใครที่ไม่อยากใช้ลิฟต์ก็มีบันไดให้ด้วยนะครับผมสามารถเดินขึ้นไปได้ 36 ชั้นเลยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น 6 นะครับเข้ามาในห้องแล้วนะครับจะเป็นห้องขนาด 55 ตารางเมตรนะครับผมเป็น 1 ห้องนอนเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับโซนเข้ามานะครับผมก็จะเป็นห้องน้ำทางด้านซ้ายมือนะครับผมห้องน้ำบอกเลยว่าขนาดกว้างมากนะครับผมจะเป็นสไตล์แบบออกโทนสีขาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งทำงานนะครับผมขนาดเล็กเนาะห้องนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะคุมโทนสีนะครับผมมีอยู่3สีนะครับมีดำขาวกับสีทองนะครับผมซึ่งเขาออกแบบมาได้ให้ดูทันสมัย modern มากนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวเนาะมีมินิบาร์เนาะมีตู้เย็นมีไมโครเวฟนะครับผมแล้วก็มีตู้ใส่ของเยอะมากคุมโทนเป็นสีดำด้านนะครับผมตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของฮาเฟเล่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้ากับที่ดูดควันนะครับผมจะนำเข้ามาจากเยอรมันนะครับรวมถึงซิงค์นะครับจะเป็นของยี่ห้อ Forward นะครับผมถัดมาจากโซนห้องครัวตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นพักผ่อนก็คือ living room นะครับผมก็จะมีทีวีให้ขนาดใหญ่นะครับผมเป็นสมาร์ททีวีนะครับแล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้ด้วยแล้ว
ถัดจาก living room นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนก็คือจะมีความคุมโทนเหมือนกันนะ จะเป็นแบบว่าสีทอง สีดำ แล้วก็สีขาวนะคะ เตียงก็คือจะเป็นขนาด 6 ฟุตนะ คือแบบใหญ่มากจุใจทุกคน
ใช่
ก็ห้องนอนนะคะ จะติดกับ
ใช่ครับ
บาโคนี่นะคะ จะเป็นระเบียงก็คือสามารถมองออกไปเห็นวิวได้ 180 องศาเลย
บอกเลยว่าวิวนี่บอกเลยว่าสวยมากนะครับผมจะเห็นทั้งทะเลเห็นตึกด้วยนะครับผมจะให้ feel แบบเหมือนกึ่ง city view กับหาดนะครับมันก็จะเป็นวิวหาด
ซีวิว
พัทยาเนาะเนี่ยจะมองเห็นแหลมบาลีไฮด้วยนะครับผมทางด้านนู้นก็จะเป็นเกาะล้านนะครับผมแล้วก็จะมี
ได้ แหลม
อ่างจากุซซี่ให้ด้วยนะครับผมเล็ก
ราคาก็คือไม่แรงเลยนะคะ เพียง 4,590,000 บาทเท่านั้น
ๆราคาคุ้มค่ามากนะครับ ภายในห้องเนี่ย renovate เพิ่งเสร็จสัปดาห์ที่แล้ว
ก็คือใหม่กริบเลยนะคะ
ห้องนะครับเหมาะสำหรับแก่การพักผ่อนมากๆเลยครับ เพราะว่าจะให้ feel เหมือนโรงแรมเลยเนาะแล้วก็จะติดกับชายหาดเลยนะครับ วันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับกับคอนโด Park Beach นะครับผมกับห้องสวยๆนะครับผมวันหน้านะครับเราจะพากันไปดูบ้านหรือห้องสวยๆที่ไหน ต้องโปรดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
In the car and I put that on my mama. And my bitch.